ฟังฟังฟังกฎหมายใหม่ออกแล้ว วิ่งเลนขวาสุดรถยนต์ห้ามขับต่ำกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประกาศเมื่อวานนี้นะครับ ผ่านราชกิจจานุเบกษา รถบรรทุกเกิน 15 คนขับไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโดยสาร 7-15 คนขับไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถชักจูง รถยนต์ 4 ล้อเล็ก รถ 3 ล้อกับพวกรถตุ๊กๆนะ ไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์ 400 ซีซีขึ้นไปไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโรงเรียน รถรับส่งนักเรียนขับไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวกลับไปนิดนึงนะคำว่าไม่ต่ำกว่า 100 นะ หมายถึงว่ารถยนต์วิ่งขวาสุดนะ ไม่ต่ำกว่า 100 ก็ฟังกันชัดๆครับ ห้ามขับต่ำกว่านี้ ถ้าขับต่ำกว่านี้ไปขับเลนอื่น แล้วก็รถบรรทุกไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่าเห็นมาวิ่งเลนขวาอีก ฝ่าฝืนปรับ 500 บาท และถ้าเกิดมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชน คนที่ขับรถประมาทขับเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดต้องรับผิดชอบนะครับ หรืออาจจะตายฟรีก็ได้นะ